โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ข้อ 10 ในการทำโบ1ชิ้น ต้องใช้ริบบิ้นยาว 7 เซนติเมตร จงหาว่าถ้ามีริบบิ้นยาว 90 เซนติเมตร จะสามารถทำโบได้มากที่สุดกี่ชิ้น โจทย์ข้อนี้ เรามีริบบิ้นอยู่ 90 เซนติเมตรนะคะ ยาว 90 เซนติเมตร เอามาทำโบ ต้องใช้ริบบิ้นยาว 7 เซนติเมตร หมายความว่าเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นละ 7 เซนติเมตร ก็คือใช้การหารธรรมดานะคะ หารด้วย 7 นะคะละเราตั้งหารดู 7 1 เป็น 7 นะคะ ละ 2 ลงมา 7 คูณ 2 ได้ 14 เหลือเศษ 6 เพราะฉะนั้น เราก็สามารถตัดริบบิ้น ได้ 12 ชิ้นค่ะ